กระบะสวยๆใหม่ๆแบบนี้ไม่ควรพลาดครับ ออปชั่นครบหน้าใหม่ปี 20.21 สำหรับตัว NAVARA 2.3 ตัว E Caliber ครับ ตัวใหม่โฉมใหม่ครับ เทอร์โบคู่ 190 แรงม้า สภาพสวยเดิมๆ และเป็นเกียร์ออโต้ด้วยใหม่ขนาดนี้นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ถ้าอยากได้รถกระบะสวยไว้ใช้ รับประกันเลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ Caliber ตัว E เกียร์ออโต้รถเดิม ฟังก์ชันครบ รถสวย น่าใช้ วันนี้จัดโปรแคมเปญให้ด้วยนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด ไปดูคลิปเต็มกันเลยครับ และสำหรับลูกค้าคนไหนสนใจกระบะไว้ใช้สักคันนะครับ เกียร์ออโต้ขับง่ายๆ ในเมืองก็ได้นอกเมืองก็ดีนะครับ ไม่ควรพลาด NAVARA 2.3 ตัว E เทอร์โบคู่คันนี้ครับ ตัวใหม่หน้าใหม่ครับ ออปชั่นครบๆนะครับ สวยน่าใช้บอกเลยว่ามากี่ที่ก็หมดสำหรับโฉมนี้นะครับ หลายคนถามหาจ้องหาอยู่นะครับ ราคานะครับหนึ่งเลยราคาดีนะครับ ราคาถูกมาก คันก่อนเป้ขายให้เป้ขายไปนะครับ 419,000 นะครับ แล้วก็บอกเลยนะว่าคันนี้ราคาถูกกว่านะครับ ราคาไม่ถึง 400,000 สภาพสวยเหมือนกันนะครับ ตัว E เหมือนกัน แต่ผมจะบอกว่าต่างกันแค่เบาะเฉยๆนะครับ คันก่อนจะเป็นเบาะหนัง คันนี้ได้เบาะผ้านะครับ ต่างแค่นี้นะครับทำเบาะไม่กี่บาท สภาพคุ้ม ผ่อนถูกกว่าครับ ผ่อนแค่ 7,000 ต้นๆ จะฟรีดาวน์ก็ได้ จะซื้อเงินสดก็ได้ ขายหมดทุกแบบครับ เพราะเป้มีเล่มอยู่แล้วนะครับ เป้ซื้อสดมาทุกคันนะครับ รถปลอดภาระทั้งหมดเลยนะครับ คัดเกรด A รถเดิมนะครับ เน้นนะ ไม่มีจมน้ำพลิกคว่ำต่อรถแน่นอนนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ คันนี้ปี 20.21 สีบรอนซ์เงินหรือสีเทามาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าสวยแค่ไหน น่าซื้อแค่ไหน น่าใช้แค่ไหนครับ บอกเลยว่าคุ้มจริงนะครับ ที่เป้เลือก NAVARA ก็เพราะความคุ้มค่าของมันนี่แหละครับ ใช้มาก็ผ่อนจะหมดแล้วนะครับ 5 ปี 6 ปีจะหมดแล้วนะครับก็ยังใช้อยู่ และบอกเลยว่าจะออกใหม่เหมือนกันนะครับ ก็เล็งจะเป็นตัวนี้แหละครับ เล็งไปตัวนี้เหมือนกันนะ มาดูกันครับ ด้านหน้าเลยแปลงมาเปลี่ยนมาใหม่แล้ว ไฟหน้าแบบใหม่ Quad Eye Projector มีไฟ daytime ให้ครบ ใหม่กริปสวยๆแบบนี้ดูดิครับริ้วรอยไม่มีสภาพใหม่มาก ไปซื้อมานะครับ เมื่อจ่ายตังค์ไปเป็นอาทิตย์แล้วเพิ่งได้รถมานะครับ ก็เพิ่งได้มาไปขับมานะครับ และขับดีมากนะครับ เหยียบกระฉูดเลยแรงม้าเยอะนะครับ ปกตินะครับถ้ากระบะเนี่ยจะอยู่แค่150 ตัว แต่ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับเทอร์โบคู่เครื่องเล็กกว่าเดิมประหยัดกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าแรงม้าเยอะขึ้นถึง 40 ตัวนะครับ190แรงม้าเลย ดูนะครับนี่ไฟสวยกริปของแท้เดิมนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวพร้อมใช้พร้อมขี่เลยนะครับกระจังหน้าครับจะมีคำว่า NAVARA ตรงเห็นไหมครับ ตรงบนนี้เห็นไหมส่วนตรงกลางนะครับ จะเป็นช่องระบายอากาศแบบเหล็กฉีกสีเทาดำทะเบียนกำลังเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ทะเบียนจะเป็นกรุงเทพนะ ทะเบียนจะเป็นกรุงเทพนะครับ ทะเบียนจะเปลี่ยนใหม่ไม่ใช่ทะเบียนนี้นะครับฝากระโปรงแบบใหม่ครับ วัสดุดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเคาะไปเนี่ยเสียงบางๆนะครับ สภาพสวยฝากระโปรงนะครับ ทนกว่าเดิม ดีกว่าเดิม และเบากว่าเดิมครับ ส่วนตัวช่วงล่างใต้ท้องครับ มันจะเป็นสีดำตัดด้วยตัวรถที่เป็นสีบรอนซ์นะครับ มีหูคล้องหูจูงทุกอย่างครบ รถเดิมนะครับ สภาพเดิมเลย เห็นไหมครับ มีเบ้าไฟตัดหมอกเอามาไว้ใส่ให้ด้วยนะครับ ก็มีให้ครบ ลูกค้าสามารถจะไปแต่งเพิ่มออปชั่นเพิ่มได้เลยนะครับ เป้แนะนำร้านได้นะ ส่วนตัวพวกแม็กนะครับ จะเป็นขอบ 17 ครับ แม็กขอบ 17 ระบบเบรกจะเป็นตัวล้อหน้าดิสเบรกแบบ ABS ครับ มีตัวกระจายแรงเบรกพวก EDB ให้ด้วยนะครับ ยางสวยๆนะครับ สภาพมันดียังใหม่ ซุ้มล้อเดิมๆนะครับ โช้คสปริงทุกอย่างเดิมครบเลยนะครับ นี่เดิมนะ คิ้วล้อสันคมนะครับ ชัดเจนนะ เห็นไหมครับ นี่คิ้วล้อเดิมๆนะครับ ระยะรอยต่อก็เดิมเสมอกันนะครับ รอยต่อเห็นไหมเนี่ยรอยต่อแนบชิดเสมอกันทั้งหมดเลย กระจกหน้าของเดิมจากนิสสันครับ ฟิล์มด้านหน้า 60% ติดมาให้ครบ ภาษีพรบหมดอีกทีก็ปีหน้าเลยปี 69 นะครับ ต่อให้ครบหมดแล้วนะครับ คือลูกค้าไม่ต้องทำอะไรครับ เตรียมเงินมาก็พอนะครับ เตรียมเงินเตรียมเครดิตก็มาก็พอที่เหลือเดี๋ยวเป้จัดการให้นะครับกระจกมองข้างซ้ายขวา เห็นไหมครับว่ามันเป็น เรียกว่า ไฟเลี้ยวตัวแบบพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า และยังมีกล้องให้นะครับ คุ้มจริงๆ คือกล้องนี่แหละครับ ผมชอบมากนะครับ มีกล้อง 360 ให้ด้วยนะครับ กระจกรอบคันติดฟิล์มมาครบนะครับ ติดฟิล์มสีดำรถสีบรอนซ์นะครับ มันจะโดดเด่นเลยนะครับ มันตัดกันโดดเด่นนะครับทำให้รถจะดูมีมิติขึ้นนะครับ และสวยมากๆบันไดข้างบันไดเหยียบชายบันไดนะครับ จะเป็นสีดำด้านนะ เป็นสีดำด้านทั้งหมดเลย ของแท้เดิมทั้งหมดของเขานะครับ และตัวรอยต่อหัวเก๋งกับท้ายกระบะนะครับ ก็เดิมเช่นกันนะ รอยต่อทุกอย่างเดิมๆแบบนี้นะครับ ด้านในนะครับ ผมบอกกันนะว่าสวยไม่แพ้กันนะครับ เหมือนรถใหม่เลยนะครับ เล่มมีครับ รถมือเดียวนะครับ รถมือเดียว 2.3 190แรงม้า รถบ้านจากระยองปี 20 นะ ปี 20 เบาะผ้าเดิมครับ แคปเปิดได้นะ นี่ครับ แคปจะมีหัวจับอยู่เปิดได้นะครับ นี่ เปิดได้ด้านในใหม่ๆนะครับ เสาบีหัวน็อตเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนี่เห็นไหมเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับเบาะด้านหลังเป็นเบาะหนังนะครับ มีแอร์หลังให้ครบนะ NAVARA ไม่กักครับเรื่องฟังก์ชันให้มาครบจริง มีแอร์หลังให้ครบสภาพเดิมแบบนี้ และดูโครงสร้างเดี๋ยวแกะให้ดู นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ เป้จะเป็นเรียกว่าสายกระบะโดยตรงนะครับ ถ้าหากระบะที่เพชรยนต์นะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ ตัวจริงเรื่องกระบะนะ ก็บอกเลยนะครับ อยากได้รถสวยไปใช้โทรหาเป้ได้เลยนะครับ ก็ดูรถให้ลูกค้าได้แบบละเอียดนะครับ เมนอาร์หัวน็อตทุกอย่างเดิมๆแบบนี้ เห็นไหมครับ เนี่ย เดิมๆนะครับ สภาพเดิมสภาพสวย อ่ะ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ หัวน็อตก็เดิมเช่นกัน นะครับ เนี่ยเดิม สภาพเดิมสวยครับคอนโซลได้สีดำทั้งหมดเลยนะครับ กระจกปรับลงได้ขึ้นลงได้แบบไฟฟ้านะครับซีต่างๆ ก็เดิมเช่นกันนะครับ เนี่ยเดิมนะ สภาพเดิมสวย นะครับ แล้วก็เล่มมีให้นะครับ พร้อมโอนแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยซ้ายขวาก็มีครบเช่นกันนะครับ ช่องแอร์ต่างๆนะครับ เย็นเจี๊ยบเลยไปบอกเลยเย็นเจี๊ยบใช้คำนี้เลยนะครับ เอกสารเยอะนะเอกสารเยอะนะครับปึ๊บ พื้นยางไอตัวยางกันเลอะก็มีครบนะครับ โครงสร้างเดิมอยู่แล้ว คราวนี้ เดี๋ยวไปให้ดูด้านท้ายนะครับ จุดสำคัญเลยนะครับ ท้ายเดิมไหมมีชนหรือเปล่านะครับ ก็ต้องตรวจด้วย ตัวนี้จะเป็นตัวที่มีเซ็นเซอร์นะครับ ซ้าย 2 ขวา 2 นะครับ เป็นระบบช่วยจอดเขามีมาให้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ ดีมากๆมันจะมีเสียง buzzer แจ้งเตือนไปที่หน้าจอด้วยนะครับ ไฟท้ายของใหม่ครับ เป็นแบบใหม่ LED แล้วนะครับโฉมใหม่แล้วนะ สังเกตไหมกระบะตัวใหม่จะเลียนแบบนิสสันทั้งนั้นเลยนะครับ ไปดูเลยครับ ตัวรถใหม่ๆปี 24 25 เลียนแบบนิสสันเลยเหมือนเด๊ะเลยนะครับ ผมบอกกันนะ NAVARA เขานำหน้าไปแล้วนะครับ นำหน้าจริงๆนะครับฝรั่งให้ก็ยอมรับ ฝรั่งต่างชาติเนี่ยชอบนะครับ แต่คนไทยนะครับ กลุ่มคนใช้ถือว่าน้อยนะครับ เพราะติดเรื่องแบรนด์นี่แหละไว้ง่าย นะครับ แล้วถ้าใครหาอยู่ไว้ใช้สักคันนะลองเปิดใจนะครับ NAVARA เนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะครับ แรงก็เยอะนะครับ แรงม้าเยอะขับสนุกขับมันด้วยนะครับ โลโก้นิสสันหูจับโครเมียม กล้องหลังครบ ล็อกฝาท้ายได้ด้วย และดูนะครับปึ๊บ แม็กเลเนอร์เดิมแท้ครับนี่แม็กเลเนอร์เดิมแท้เลยนะครับ โครงสร้างซ้ายขวาท้ายเดิมทั้งหมดนะครับ เดิมๆนะนี่ เดิม เดิมนะครับ เน้นความเดิมนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุ ใครก็อยากได้นะครับ เชื่อไหมลูกค้าที่จะซื้อทุกคนนะครับ อยากได้รถเดิมทั้งนั้นแหละ ไม่อยากได้ของถูกหรอกครับ ผมบอกเลย ของถูกนะ ผมให้ขายอ่ะ350,000ราคาถูกกว่านี้ แต่สภาพไม่สวยแบบนี้ลูกค้าซื้อไหมนะครับ ผมกล้าพูดเลยนะครับ เอาความจริงอ่ะมายืนนะ ต้องยืนคุยกันเลย ลูกค้าไม่เอาหรอกครับ ถูกกว่า50,000แล้วไงรถโดนชนหนักมาอย่างเงี้ย ลูกค้าก็ไม่เอาหรอกถ้าลูกค้ารู้ นอกจากลูกค้าจะไม่รู้อะครับว่าง่าย ไม่รู้ดูรถไม่เป็นนะครับ นั่นแหละครับ จะโดนนะ ถ้าลูกค้าซื้อแต่ของถูกนะครับ คุณจะได้ของถูกเกรดโหลๆผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ ของผมคัดเกรดคัดคุณภาพรถมาแล้วนะครับ บอกเลยนะครับ คัดมานะครับ ขายอยู่ประมาณนี้นะครับ และราคาถูกนะ 399,000 เองนะครับ ทุนได้มาก็คือบอกเลยว่า3กว่าแล้วประมาณ 300,000 340,000 360,000นี่แหละประมาณนี้นะครับ รวมโอนอีกนะครับ 360,000 370,000นะ ขายกำไร 30,000 40,000เองนะครับคันนี้ ไม่รู้ไม่น่าถึงด้วยนะครับ รวมชงอีกนะครับ ต้องรีบขายนะครับ เพราะตั้งนานก็คือจมทุนนะครับ ก็ว่ากันตรงๆเลยนะครับ ท่อเดิมโช้คแบบเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ รถเดิมๆนะ ซื้อได้นะครับตัว E สวยนะครับ คุ้ม นะผ่อน 7,000 กว่าบาท ส่วนฟงเฟรมต่างๆนะครับ นี่เฟรมเดิมครับ เฟรมเดิมนะครับ และที่ลูกค้าเนี่ยเห็นนะอ่ะเนี่ยไปรอยสนิมรอยแบบนี้บางคนก็บอกคุณเป้ รอยสนิมเต็มเลย พี่ครับ นี่มันรอยดินรอยฝุ่นนะครับ เนี่ย ถ้าเป็นสนิมมันเป็นได้ไหมมันก็เป็นได้นะครับ แต่ผมบอกว่าพี่ครับรถมันโดนฝนโดนดินโดนน้ำอะไรพวกนี้มันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ มีคันไหนไม่เป็นบ้างนะครับ ผมขอดูหน่อยนะครับ บางคนเนี่ยไปเอาข้อพวกข้อนี้มาแย้งเพื่อจะลดจะกดราคาผมนะครับ ผมคุยแล้วตลกนะครับ รถถ้าไม่โดนดินโดนฝนโดนน้ำเลยนะครับอันนั้นน่ะได้อยู่นะครับรถไม่เคยลงพื้นน่ะ มันจะไม่เป็นหรอกแต่เนี้ยคือรถมันใช้งานมันก็เป็นปกตินะครับ มาดูกันต่อด้านในนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ มี cruise control ครบรับสายวางสายได้พวงมาลัยแบบใหม่3ก้านนะครับ3ก้านตัว V เห็นไหมตัว V shape ไมล์แสนเดียว ไมล์100,900โลนะครับไมล์100,900โล ส่วนโครงสร้างแผ่นเพจก็อยู่ครบตรงนี้เลยนะครับ นิสสันแผ่นเพจจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยแผ่นเพจเดิมแท้ครับ ต้องมีนะ ไม่มีอย่าซื้อนะครับคอนโซลสวยงามกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า มีจอสติ๊กให้ด้วย แป้นเบรกใหม่ๆ สภาพเดิมๆนะครับ ดูเลยครับนี่ใต้ท้องทุกอย่างเดิมหมดเลยเห็นไหมครับ ส่องให้ดูเลยเนี่ยรถเดิมไม่มีจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะครับรอย mark เดิมโรงงานอยู่ครบเลยเห็นไหมเนี่ยครับ ส่องให้ดูทุกจุดนะครับ เหมือนลูกค้ามาแล้วชมเองปึ๊บ อันนี้ฝาถังนี้ปรับแสงหน้าจอ อ่ะมาสตาร์ทก่อนนะครับ เหยียบเบรก กดสตาร์ทเลย ฟึบมาแล้วครับ สวยจริง นะครับ รอบเครื่องปกติไมล์แสนเดียวนะครับ แล้วก็ตัวจอ touch screen ได้ 7 นิ้วใหญ่แบบนี้ FM AM มีให้ครบบลูทูธครบนะครับคาเมล่ากล้องก็มีให้ครบเห็นไหมครับ กล้องหน้าไม่เสียบนะ กล้องหน้าไม่เสียบนะครับกล้องหลังมีไหมมีครบนะครับ เดี๋ยวต่อให้ เดิมๆนะครับ ซื้อได้ครับคันนี้ ซื้อได้นะ ใครสนใจก็ติดต่อหาไปได้เลยนะครับ 0947894848 ครับ พวงมาลัยขอปรับขึ้นหน่อยนะครับ ปรับขึ้นหน่อยนะมันติดนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของระบบ parking sensor ครับ ระบบใช้จอด นี่ครับ มีให้เหมือนกันนะ เกียร์จะเป็นหัวเกียร์หุ้มหนังนะครับ เกียร์ออโต้นะ มีโหมด manual ให้ตัวให้ด้วยครบนะครับ ฟังก์ชันให้มาครบนะครับ ครบจริงกุญแจแท้2ดอกนะครับ เป้ก็เรียกว่ารีวิวกันตรงๆนะครับบ้านๆเนาะ ก็ตายช่างว่าง่ายนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งฟังก์ชันที่ลืมบอกนะครับ มีระบบกันล้อฟรีให้ด้วย4ล้อนี่ traction control นะครับ ถ้าไม่รู้ก็ search ดูเอาหรือโทรมาถามก็ได้นะครับ ดีมากๆ คุ้มที่สุดแล้วนะครับคันนี้บอกเลยว่าคุ้มที่สุดนะครับ ดีที่สุด น่าใช้ที่สุด ดีที่สุดคุ้มที่สุดน่าใช้ที่สุดครับ ด้านในใหม่ ๆ เลยนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับสะอาดสะอ้านสวยเดิมแบบนี้นะครับมนงหม้อพุงหม้อพักนะครับแบตเตอรี่แก้มทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับนี่นะแก้มเดิมหัวนงหัวน็อตเดิมสังคมเดิมซีลเดิมนะครับนี่ฝากระโปรงก็เดิมเห็นไหม สวยๆเดิมๆนะครับ ซื้อได้ครับกับงบราคานะครับ กับงบราคานะ 399,000ซื้อสดซื้อผ่อนทักมาได้เลย ซื้อสดก็ได้ ซื้อผ่อนก็ได้นะครับ ไฟ daytime ครบสวยงามนะครับ แล้วก็แก้มซ้ายแก้มขวาเดิม เดิมหัวนงหัวน็อตเดิม นะครับ หม้อลมเบรกน้ำมันเบรก ระบบเทอร์โบ กรองยังใหม่ยังกริบนะครับ สภาพสวย แล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์มอกนี่ครับครบเลย สภาพเดิมแบบนี้นะครับ ฝากระโปรงเดิมซีลเดิมนะครับ คุณลูกค้าซื้อได้ครับ คุ้มมากคันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ปิดฝากระโปรงแล้วนะครับ ก็บอกเลยนะ แคปออโต้ตัว E Caliber นะครับ ออกใหม่ 800,000 กว่าบาท วันนี้เหลือ 399,000 นะครับ และที่สำคัญออกรถฟรีดาวน์เงินเดือน 16,000 17,000 ซื้อได้คนเดียวจบนะครับ ทุกจังหวัดทั่วไทยนะครับ บอกเลยว่าจองให้ไวจองให้ทันนะครับ เดี๋ยวโปรหมดแล้วก็บอกเลยว่าเดี๋ยวติดจองก่อนนะครับ ลูกค้าผมดูนะทั้ง YouTube TikTok Facebook นะครับ เป็นแสนคนนะครับ รถมีแค่คันเดียวนะครับ ผมบอกนะ ผมต้องการแค่คนเดียวที่จองนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ไม่นานติดจองแน่นอน ถ้าลูกค้าสนใจออกรถไปใช้โทรมาหาเป้ได้เลย เบอร์ 0947894848 ครับ ความคุ้มค่านะครับ เลือกเป้วิศวะกระบะมือสอง